จังหวัดตาก ทหารพบนักข่าว-สื่อมวลชนร่วมดื่มกาแฟ-อาหารเช้า ประสานงานทำข่าวและประชาสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนข่าวสารและความรู้ระหว่างสององค์กร เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2567 พันเอกณัฐกร เรือนติ๊บ ผู้การติ๊บ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนู อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พันเอกองอาจ สัมพันธ์ ผู้การเอ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 พร้อมคณะนายทหารจากเฉพาะกิจราชมนู ทหารพรานที่ 35 ได้เชิญสื่อมวลชนชายแดนอำเภอแม่สอด ร่วมพบปะสังสรรค์ความสัมพันธ์ทหารกับนักข่าว-สื่อมวลชนที่บริเวณ 340 สกายวอล์ก ฐานปฏิบัติการเสกสรร บ้านแม่โกนแกน ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการพบปะสื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการข่าว ด้านความมั่นคงชายแดน การข่าว การจับกุมขบวนการค้าแรงงานต่างด้าว การปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย โดยมีการดื่มกาแฟและรับประทานอาหารเช้าร่วมกัน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่นใกล้ชิดระหว่างทหารกับนักข่าว-สื่อมวลชน เพื่อสร้างความเข้าใจในการทำงานร่วมกันด้านการข่าว และการประชาสัมพันธ์เป็นการประสานความเข้าใจประสานงานระหว่างนักข่าวกับทหาร รายงานข่าวแจ้งว่าหน่วยเฉพาะกิจราชมนู และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ได้ให้ความสำคัญกับสื่อมวลชนชายแดนมาโดยตลอด มีการนัดพบปะพูดคุยหารือในการทำงานร่วมกันแบบกระชับมิตร และสร้างความสัมพันธไมตรีที่ดี ทั้งนี้เพื่อประสานความร่วมมือในการทำงาน โดยมีการพบปะกับสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่อง หรือเวลามีวาระข่าวที่สำคัญเป็นการสร้างความเข้าใจและสัมพันธ์ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เป็นการประสานความร่วมมือและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนกับทหาร โดยการแลกเปลี่ยนข่าวสารและความรู้ระหว่างสององค์กรที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและสังคมโดยรวม
สิ่งผิดกฎหมายต่างๆในพื้นที่นะครับในพื้นที่ของแนวชายแดนถ้าดู บริเวณนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นแม่น้ำเมยนะครับเราเส้นแบ่งเขตโดยใช้แม่น้ำเมยเป็นเส้นแบ่งเขตตามสนธิสัญญาเราก็คือ ตลิ่งฝั่งไทยคือประเทศไทยครับตลิ่งพม่าคือประเทศพม่าแล้วก็แม่น้ำเมยเราใช้ร่วมกันนะเป็นแม่น้ำส่วนกลางนะครับความสำคัญของพื้นที่นี้ก็คือเรามีพื้นที่ตัดขาดนะครับจำนวน340ไร่นะครับจากเหตุอุทกภัยปี 2537 นะครับทำให้แผ่นดินของเราถูกตัดขาดไปอยู่ในติดกับฝั่งเมียนมานะครับซึ่งเราก็แสดงอาณาเขตโดยให้พี่น้องคนไทยเจ้าของจำนวน6รายนะครับเข้าไปทำงานเกษตรอยู่เพื่อแสดงรักษาสิทธิ์ของแผ่นดินไทยของเรานะครับโดยมีเจ้าที่ทหารของเราดูแลความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกในการข้ามให้นะครับเทือกเขาด้านหน้าครับเป็นเทือกเขาดาวหน้านะครับในฝั่งเมียนมานะครับก็เป็น พื้นที่ที่มีการสู้รบอยู่นะครับระหว่างของฐานเมียนมาเองกับกองกำลังของกลุ่มต่อต้านนะครับเดิมทีมีฐานของเมียนมาอยู่2ฐานนะครับฐานพาลูแล้วก็ฐานเมลิจิโกงครับปัจจุบันก็ถูกกลุ่มต่อต้านยึดไปนะครับก็เชื่อว่าในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมาพื้นที่ที่เราไม่ได้เข้าข้างใครนะเราเป็นกลางเราดูแลทุกคนนะครับใครมาเยี่ยมแผ่นดินไทยก็จะได้รับความคุ้มครองให้ปลอดภัยนะครับเจ็บป่วยมาเรารักษาหมดนะครับเพราะเราคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนแล้วก็สำหรับทุกเชื้อชาตินะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่ได้มา ชมพื้นที่สกายวอล์ก 340 แห่งนี้นะครับร่วม จิบกาแฟ และอากาศเย็นๆข้างบนนะครับ พี่น้องประชาชนชาวแม่สอดท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็ ต้องรีบมานะครับเดี๋ยวคิวจะเต็มนะครับเพราะพี่ยุ้ยจองสิ้นปีนี้พี่ยุ้ยจองนะครับหมดแล้ว ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ภาพข่าวทีมข่าวจังหวัดตาก PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198